สวัสดีครับกับผมโอ๊คครับในรายการสปอร์ตทีชแนล ตอนนี้เราจะมาเล่นมายคราฟวินโด้สิบกันเลย แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าได้ไหมถ้าเข้าไม่ได้ก็จะหยุดอาทิตย์เลย เข้าได้สิครับโอเคเข้าได้ ครับ โอเคเสร็จแล้ว ไปกัน ขุดต้นไม้ครับ คือครับ ขณะนี้มันจะมีปีกให้ศูนย์จุดสิบสี่ นะครับ หลังจากคลิปเมื่อกี้ได้อัพ แค่โกนะครับ โอเค กด ตัดต้นไม้ก็ตัดอีก โอเคแปดแปดอีกเก้า สิบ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  เออได้แล้ว ได้แล้วครับได้ โอเคได้ไปสี่สิบ โอ เค อ่าฝนตก โอเค โอเคนะครับ คุณอย่าว่าผมเลยผมพูดซ้ำนะครับ แต่เขาบอกโอเคครับอย่าว่าเลย ช่วยกดไลค์หน่อยครับตอนนี้ยังไม่มีคนกดไลค์ ใครจะใครก็อย่าเพิ่งเลยนะครับ โอเค มีเสียงอะไรกัน โอเคพูด ผมจะพยายามอัพคลิปให้ทุกคนมากด subscribe ผมไม่ได้ครับ ถึงจะอัพคลิป ท่านผู้ชมเนี่ยช่วยแบบกดไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ผม เอาความจริงนะ นี่ยังไม่มีสไปร์ อย่า subscribe เออแหละ อ่ะแอปเปิลอีกแล้ว อ่ะได้ต้นไม้กระปุก โอเค อืม ทำยากชิบ ก็ วางคน วางของอ่า โอเค อาจจะคลิปอาจจะมีแค่คลิปเดียวก็ขอโทษด้วยนะครับ คลิปเนี้ย ไปกานะ โอเค โอ้ <laughs> ผ่านหน่อยผ่านหน่อย อืม อืม อืมอืมอืม อืม โอเค เจ็ดนาทีแล้วบอกแล้วว่าสั้น เอาหมู เอาไว้ดอกนี่อีกเออ เกลียดหมู โอเค ถ้าชอบกดไลค์ถ้าชอบมากๆกดซับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนขอบคุณครับ เออ ช่วยกด subscribe ผมด้วยนะ นี่วิธีไลค์และ subscribe อ่ะ ดูนะครับ ออกกดกดเข้าไปใน YouTube อาจจะคลิปจบแบบผมไม่ได้พูดเลย อ่ะเนี่ยกำลังอัพโกพาราดินอยู่ กดตรงติดตามแหละครับตรงตรงติดตามเนี่ยแบบเนี้ย นี่ติดตามเนี่ยครับนี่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  แบบนี้นะครับแล้วขอลากันเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ